ถึงความรักอันสดใส จะเตรียมหัวใจไว้รับ กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใยของคนหลอกลวง กลัวนักวันนั้น วันที่สิ้นหวัง วันน้องชิงชังกลัวน้ำตา
ตอนนี้เราใช้ mix นะครับ Soundcraft ต่อเข้ากับครอสดิจิตอล1ซาวด์โปร Driverack PA แบบ 3 ทางนะครับ ขับแบบ mono เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ขนมาเยอะ ขนแค่มาลองเสียงให้จูนไปนะครับ ก็จูนเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ เบสกลางแหลม เดี๋ยวเราไล่นะครับ อันนี้แหลม อันนี้กลางนี่ นี่กลาง อันนี้แหลม อันนี้เบส เบส
ก่อนหัวใจว่ามีความช้ำอายก่อนวันวิวาห์ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก 5-6 ปี ถ้าน้องไปมีคู่ครองปองใจมั่นหมาย จะได้บอกใจให้รู้ ก่อนหัวใจว่า มีความช้ำอายก่อนวันวิวาห์
สนใจติดต่อโทร 082-329-2891 นะครับ อันนี้อยู่กับต้นอินเตอร์ราชบุรีนะครับ
I've got to be some other place. I hate to leave you under stress. I need some help to pack my case. This world is all a stage. We got different roles to play. Every day's another page. Every night I hope and pray that you'll always feel the same. We play the waiting game. How bittersweet to say goodbye. Who knows what lies around?